สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทรนลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่าย กับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัท ausiris ครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำกันครับ หลังจากที่ช่วงเมื่อคืนนะครับ ราคาทองคำก็พยายามดันราคาขึ้นทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก เหรียญนะครับ ตรงนี้ยังไม่สามารถที่จะเบรกไปมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญได้นะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำเจอแรงขายกดราคาปรับตัวลงมาก่อนที่จะหลุดต่ำกว่าโซน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ
ทองแท่งลายดอกกุหลาบ ดีไซน์ใหม่ ทองแท้ เก้าสิบหกจุดห้า ขนาด หนึ่ง สลึงถึง สอง บาท ราคาเริ่มต้น เจ็ดพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงปัจจุบันนะครับ ปรับเปลี่ยนเพียงแค่สองครั้งนะครับ โดยครั้งล่าสุดนะครับ ฝั่งขายอยู่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ซื้ออยู่ สามหมื่น ถ้วนนะครับ ปรับเปลี่ยนประมาณลบห้าสิบ ส่วนราคาของทาง ausiris เองนะครับ ฝั่งขายอยู่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ซื้ออยู่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปรับเปลี่ยนประมาณลบสี่สิบเอ็ด ส่วนตัว spot เองอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญครับมาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีประกาศในช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขดัชนี จี ดี พี นะครับ ซึ่งตัวนี้ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดการณ์ว่าจะประกาศออกมาเท่ากับการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นได้ทั้งปัจจัยบวกและลบต่อราคาทองคำครับ ถัดมาในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ สองทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับ ซึ่งตรงนี้ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ สองแสน คนนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะประกาศออกมามากกว่าการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน คนนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเอามาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำครับ มากันที่ค่าเงินดอลลาร์นะครับ ตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยสี่เหรียญจุดสี่หนึ่ง นะครับ โดยภาพรวมนะครับ ค่าเงินดอลลาร์ก็ถือว่าฟอร์มตัวนะครับในลักษณะแข็งค่ามาตลอดทางได้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านะครับปรับตัวอ่อนค่ามาแล้วก็สามารถที่จะเบรกกรอบนะครับโซนนี้ครับ เห็นได้ว่ากรอบโซนนี้นะครับที่สามารถเบรกขึ้นมาได้นะครับสามารถเบรก หนึ่งร้อยสองเหรียญจุดแปดห้า ขึ้นมาได้แล้วก็กลับขึ้นมานะครับ ก็มาลักษณะพักฐานเป็นลักษณะ sideway form ตัวแถวๆโซนนี้ครับ แล้วก็สามารถเบรกขึ้นไปได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์มีทิศทางที่ยังคงมีโอกาสที่จะแข็งค่าได้อยู่นะครับ แต่ทีนี้ก็ต้องดูนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย รอบณ ปัจจุบันก็กลับขึ้นมา test นะครับ high เดิมนะครับ โซน หนึ่งร้อยสี่เหรียญจุดห้าแปด โซนนี้ครับ รอบแรกขึ้นมาไม่ผ่านปรับตัวนะครับรอบหลังเนี่ยครับรอบล่าสุดก็ต้องดูว่าผ่านไหมไม่ผ่านปรับตัวอาจจะมีโอกาสปรับตัวกลับลงมาก่อนแต่ปรับมาแล้วถ้ายังยืนเหนือโซนกรอบด้านบนได้ก็เป็นไปได้ครับที่ค่าเงินดอลลาร์จะมีโอกาสที่จะสลับแข็งค่ากลับขึ้นไปได้อยู่ครับมาต่อกันที่ค่าเงินบาทนะครับสำหรับค่าเงินบาทนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในทิศทางที่ยังมีโอกาสอ่อนค่าได้อยู่นะครับหลังจากที่จะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทนะครับ เบรกกรอบนี้ขึ้นมาได้นะครับกรอบเดิมนะครับกรอบในอดีตนะครับก็คือกรอบที่ sideway ในแนวแข็งค่าด้านล่างนะครับสามารถเบรก สามสิบสามจุดหนึ่งเก้า ขึ้นมาได้นะครับลักษณะคล้ายๆค่าเงินดอลลาร์จะเห็นได้ว่า ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มาพักฐานหรือฟอร์มตัวลักษณะ sideway โซนกรอบแถวๆนี้ครับแล้วก็เบรกมากกว่า สามสิบสามจุดแปดศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับตรงนี้ก็เลยให้ทำให้ค่าเงินบาทนะครับสามารถปรับตัวอ่อนค่ากลับขึ้นไปได้นะครับบวกกับว่า สามารถกลับขึ้นไป test นะครับ กรอบที่ก่อนหน้านี้ครับที่เคยหลุดลงมานะครับเคยแข็งค่าหลุดมากรอบนี้ครับ จะเห็นได้ว่ากรอบนี้ครับ จะเห็นได้ว่าเป็นกรอบที่ค่าเงินบาทนะครับฟอร์มตัวแล้วก็แข็งค่าปรับตัวกลับลงมานะครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยก็สามารถขึ้นมา test กรอบเดิมได้นะครับกรอบที่เคยหลุดลงไปนะครับก็คือโซนนี้ครับ อ่าแล้วก็โซนแนวต้านดังนั้นสำหรับค่าเงินบาทนะครับก็พยายามฟอร์มอ่อนค่าขึ้นไปก็ต้องดูนะครับว่าจะสามารถ อ่าเบรก นะครับ จะสามารถเบรกอ่าอ่อนค่ากลับขึ้นไปมากกว่า สามสิบสี่จุดหกสาม ถึง สามสิบสี่จุดเจ็ดแปด ได้ไหมถ้าเบรกได้ก็อ่อนค่าต่อครับแต่ถ้ายังไม่ผ่านจริงโซนแถวนี้แถวนี้ก็เป็นแนวต้านก็เป็นไปได้ครับที่อาจจะสลับแข็งค่ากลับลงมาก่อนครับมาต่อกันที่ spot ราคาทองคำกันครับตอนนี้อยู่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะครับซึ่งโดยภาพรวมตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนนะครับราคาทองคำครับก็พยายามดันราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณเดิมนะครับช่วง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก เหรียญนะครับก็ยังไม่ผ่านนะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นโซนกรอบนี้ครับกรอบแนวต้านด้านบนนะครับ อ่า ถ้าเราตีกรอบนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากรอบโซนนี้ครับเป็นกรอบที่ก่อนหน้านี้นะครับราคาทองคำเคลื่อนไหวพยายามดันขึ้นไปไม่ผ่านก็มีการปรับตัวกลับลงมานะครับแล้วรอบหลังเนี่ยก็พยายามดันขึ้นไปเช่นเดียวกันก็ยังไม่ผ่านนะครับตรงนี้ก็ปรับตัวกลับลงมานะครับจนถึงรอบล่าสุดเมื่อคืนนี้ขึ้นไปก็ยังไม่ผ่านนะครับตรงนี้ก็ปรับตัวกลับลงมาเช่นเดียวกันแต่ปรับตัวกลับมาแล้วไม่สามารถที่จะดีดกลับขึ้นไปได้นะครับตรงนี้ก็หลุด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญลงมานะครับก็มาทำโลแถว หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม เหรียญก่อนที่เช้านี้จะ rebound กลับหรือดีดกลับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับช่วง หนึ่งพันแปดร้อย แถวๆ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับขึ้นมาทดสอบแนวต้านเดิมโซนนี้ครับก็ตรงนี้ก็เลยทำให้ทิศทางราคาทองคำครับที่เราจะมาวิเคราะห์กันเนี่ยก็มองว่าราคาทองคำเนี่ยทิศทางเนี่ยครับก็ถือว่า ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ายังถือว่ายังคงอยู่ในทิศทางหรือในเทรนขาลงนะครับเหมือนเดิมก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัว high ที่ปรับต่ำลงมานะครับ low เนี่ยก็ยังถือว่าปรับต่ำลงมานะครับ high ก็ยังปรับต่ำลงมาทิศทางหรือเทรนหลักก็ยังถือว่ายังเป็นเทรนขาลงอยู่เพียงแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยครับที่ราคาปรับตัวกลับลงมาทดสอบเนี่ยครับก็จะมาลุ้นกันครับว่าราคาเนี่ยจะสามารถยืนเหนือโซน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้ไหมถ้ายืนได้ก็ยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นต่อนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยถือว่าราคาเนี่ยกลับมา test ในส่วนของตัวกรอบเดิมเมื่อในอดีตจะเห็นได้ว่าเป็นกรอบโซนนี้ครับเป็นกรอบที่ราคาก่อนที่จะเบรกมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปนะครับ เห็นได้ว่าโซนกรอบนี้ครับ จะเห็นได้ว่าโซนนี้ครับเป็นโซนที่ราคาเคลื่อนไหวถูกไหมครับฟอร์มตัวกรอบนี้ครับจนสามารถเบรกแนวต้านก็คือตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อเนื่องดังนั้นณปัจจุบันนะครับที่ราคาปรับตัวกลับลงมา test หรือยืนอยู่โซนกรอบนี้ครับก็ต้องดูแหละครับว่าจะสามารถยืนโซนกรอบนี้ได้ไหมถ้ายืนได้หรือยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้เนี่ยครับก็ลุ้นที่ราคาเนี่ยจะ rebound กลับขึ้นไปนะครับดังนั้นสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบระยะสั้นนะครับและรับความเสี่ยงได้ตรงนี้นะครับมองว่าถ้าลงมา หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญราคาไทยอยู่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถัดมานะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญราคาไทยอยู่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นจุดในการเข้าซื้อลุ้นว่า ลงมาแล้วไม่หลุดแล้วดีดกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ในทางกลับกันนะครับถ้าราคาดีดขึ้นมาแล้วก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมครับให้ทยอยขายทำกำไรก่อนครับโดยมีแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญราคาไทยอยู่ สามหมื่นหนึ่งร้อยสิบ ถัดมา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญราคาไทยอยู่ สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ นะครับก็ยังคงแนะนำให้ทยอยขายทำกำไรกันก่อนครับเพราะว่าถือว่าราคาเนี่ยที่บอกไว้ก็คือว่ายังเป็นโซนนะครับถือว่าแนวโน้มยังเป็นขาลงอยู่ยกเว้นว่าราคาเนี่ย จะสามารถฟอร์มตัวและสามารถเบรกกรอบเนี่ยครับ โซนที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับหรือโซนเนี้ยครับใกล้ๆก่อนเลย อาจจะเป็นโซนเนี่ยครับ กรอบ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับกรอบเนี้ยครับ ถ้าราคาขึ้นมาอ่ะต้องเบรกขึ้นไปให้ได้หรือฟอร์มมาแล้วอ่ะฟอร์มนะครับไม่หลุดและสามารถยืนแล้วเบรกขึ้นไปได้อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยค่อยไปพิจารณาในการขายแนวต้านด้านบนเพิ่มนะครับแต่ถ้าเล่นในกรอบ ในส่วนของท่านผู้ฟังที่เล่นรอบระยะสั้นเนี่ยก็ยังคงแนะนำครับด้วยความที่ว่าบาทอ่อนเนี่ยลุ้นว่าถ้าขึ้นไปมีแกลบมีกำไรก็แนะนำให้ทยอยขายทำกำไรก่อนครับส่วนท่านผู้ฟังที่เล่นรอบระยะกลางๆโซนเนี้ยจริงๆถ้าบาทแข็งค่าวันนี้ราคาน่าจะได้ถูกวันนี้ก็ถือว่าเป็นโซนที่ ทยอยเก็บเข้ามาได้นะครับช่วง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญแต่ถ้าหลุดต่ำกว่านั้นค่อยไปดูกรอบแนวรับด้านล่างครับเพราะว่าถ้าหลุด หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญแล้วเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย อยู่โซนนี้ถูกไหมครับ หนึ่งพันแปดร้อย อ่า หนึ่งพันแปดร้อย โซนนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อย แต่ถ้าปรับตัวนะครับณปัจจุบันปรับตัวหลุดลงมาเนี่ยอ่ามันก็จะเป็นกรอบด้านล่างเลยครับก็คือตั้งแต่ หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อย ลงมาจนถึงเนี่ยครับกรอบที่เขายืนได้โซนนี้ครับเห็นว่ามาขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปนะครับแล้วก็ยืนได้นะครับแล้วก็เบรกราคาขึ้นไปดังนั้นก็ตั้งแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเนี่ยก็คือพิจารณาในส่วนของท่านผู้ฟังที่เล่นระยะกลางก็คือถึงยาวนะครับก็คือเนี่ยช่วง หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่า หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม เหรียญหรือแปดสิบเหรียญเนี่ยครับเป็นจุดในการค่อยไปเก็บซื้อเพิ่มนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ฟังที่มองว่า ยังไม่อยากเสี่ยงมากก็ต้องรอดูว่าจะหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญหรือเปล่านะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยลุ้นก่อนว่าไม่เทสในส่วนของตัวกรอบเดิมนะครับกรอบในอดีตก็ลุ้นสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบระยะสั้นและรับความเสี่ยงได้ตรงนี้พิจารณาในการเข้าซื้อสองจุดนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญตรงนี้พิจารณาในการตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับผม นะครับแล้วก็ก่อนจบกันไปครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับในช่วงบ่ายนะครับตรงนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับผมครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ ausiris สแกนเลยครับ